สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ มีคำเปรียบเปรยไว้ว่า โลกนี้คือละคร และก็เป็นละครแห่งชีวิต โดยมีเราเป็นผู้แสดงไปตามบทบาทต่างๆ เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวร้องไห้ มีผิดหวัง มีสมหวัง มีทุกข์ มีสุขปะปนกันไป จนถึงตอนอวสานแห่งชีวิต โลกภายนอกชีวิตคือภาพมายา ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน แต่รู้หรือไม่ว่าโลกภายในชีวิตคือการเข้ากลาง มีแต่ภาพแห่งความเป็นจริงที่มาพร้อมกับความบริสุทธิ์และความสุข ซึ่งหลวงพ่อธรรมชโยได้เมตตาอธิบายไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ ชีวิตคือการเข้ากลาง กลางใจที่หยุดนิ่งนั้นเรื่อยไป จึงจะพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารที่เขาเอากิเลสอาสวะมาบังคับบัญชา ให้เราตกเป็นบ่าวเป็นทาสของเขา บังคับให้เรากระทำผิด ทางกาย วาจา ใจ ด้วยความไม่รู้ แล้วก็เอาวิบากกรรมมาบังคับซ้ำไปอีก อีกทั้งเอาธาตุปิด ธาตุบัง ไม่ให้รู้เรื่องราวสิ่งเหล่านี้ด้วย เราจึงต้องเสียเวลาในการเวียนว่ายตายเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน การเกิดมาด้วยความไม่รู้เป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะชีวิตก็จะวนเวียนอยู่ในภพสาม อยู่ในคติทั้งสอง คือสุคติกับทุกขติ วนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งเหล่านี้ก็หมดไป ด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่ให้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว นิ่งๆ นุ่มๆ เรื่อยไปเลยอย่างสบายสบาย เอาตรงนี้ให้ได้ซะก่อน ให้รู้จักว่าใจหยุดนิ่งเป็นอย่างไร ตกศูนย์เป็นอย่างไร ธรรมดวงแรกเป็นอย่างไร ความบริสุทธิ์เป็นดวงใสๆ ถูกส่วนเป็นอย่างไร ทำความรู้จักตรงนี้ให้ดี ให้แจ่มแจ้ง คุณผู้ชมคะ ชีวิตของโลกมายาจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และเมื่อใจหยุดก็จะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร เราจะเข้าถึงชีวิตในโลกของความเป็นจริง ซึ่งเป็นสัจธรรม เป็นชีวิตภายในที่มีแก่นสาร และมีมรรคผลนิพพานในเบื้องปลาย ดังนั้นเราต้องหมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเพื่อกระทำพระนิพพานให้แจ้งและยังจะเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้นถึงพร้อมด้วยมนุษยสมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติดังที่คุณครูแม่ใหญ่ได้ปรารภไว้ว่าใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญสวัสดีค่ะ